ตำนานเช้านี้ เรื่อง บ้านร้างริมคลองดำเนินสะดวก แสงตะเกียงที่ลอยกลับบ้านทุกคืน กลางคืนที่คลองดำเนินสะดวก เงียบจนได้ยินเพียงเสียงน้ำไหลเบาๆ แต่ในความมืดนั้นกลับมีบางอย่างเคลื่อนไหว แสงสีส้มเล็กๆ เหมือนตะเกียงโบราณ มันลอยขึ้นจากกลางน้ำ แล้วค่อยๆ เคลื่อนกลับเข้าสู่บ้านไม้หลังหนึ่ง บ้านที่ปิดตาย และไม่มีใครกล้าเข้ามานานกว่าห้าสิบปี แสงนั้นคือไฟจากคนเป็น หรือแสงจากใครที่ยังไม่ยอมจากไป ริมคลองดำเนินสะดวก ไม่ไกลจากตลาดน้ำที่คึกคักในยามเช้า มีบ้านไม้เก่าหลังหนึ่ง ยื่นระเบียงออกไปเหนือผืนน้ำ ป้ายไม้หน้าบ้านเขียนว่า บ้านคุณยายละเอียด หญิงชราผู้เคยอาศัยอยู่เพียงลำพัง หลังสามีของเธอจากไปในสงครามอินโดจีน ยายละเอียด จุดตะเกียงทุกคืน รอเขากลับมา เธอบอกเสมอว่า ถ้าเขาหลงทาง แสงนี้จะพาเขากลับบ้านได้ แม้เวลาผ่านไปหลายสิบปี ตะเกียงดวงนั้นก็ไม่เคยดับเลย จนคืนสุดท้ายของชีวิต คืนหนึ่ง ชาวบ้านได้ยินเสียงผู้ชายตะโกนเรียกชื่อละเอียด ดังมาจากกลางคลองในยามดึก แต่พอออกไปดูกลับไม่พบใคร มีเพียงแสงตะเกียงลอยอยู่เหนือผิวน้ำเหมือนกำลังกลับบ้าน ตั้งแต่นั้นยายละเอียดก็หายไป ไม่มีใครเห็นเธออีกเลย แต่ทุกคืนวันพระจะมีแสงตะเกียงดวงเดิมลอยกลับเข้าสู่บ้านหลังนั้น เงียบงันและสวยงามอย่างประหลาด คนแก่ในละแวกนั้นพูดเหมือนกันว่า ยายละเอียดไม่ไปไหนหรอก เธอยังรออยู่ที่นี่ รอคนที่เธอสัญญาว่าจะเปิดไฟให้เห็นทางกลับบ้าน เรื่องทั้งหมดอาจฟังดูเหมือนแค่ตำนาน จนกระทั่งปี สองพันหกร้อยหกสิบหก นักท่องเที่ยวคู่หนึ่งมานั่งเรือเที่ยวกลางคลองยามค่ำ เขาใช้มือถือถ่ายภาพไว้ แต่เมื่อกลับมาดูภายหลัง ก็พบว่าในภาพนั้นมีแสงสีส้มเล็กๆ ลอยอยู่เหนือผิวน้ำ ตรงหน้าบ้านร้างหลังเดียวกับที่ชาวบ้านเล่า ภาพนั้นยังถูกแชร์ในกลุ่มท้องถิ่นราชบุรีมาจนทุกวันนี้ ไม่มีใครอธิบายได้ว่ามันคืออะไร แต่ทุกคนเห็นตรงกันว่ามันสวยและเศร้าอย่างบอกไม่ถูก บางทีสิ่งที่ผูกคนไว้กับโลกนี้อาจไม่ใช่บาปกรรม แต่คือคำสัญญาที่ยังไม่เสร็จ ยายละเอียดเคยพูดกับเพื่อนบ้านไว้ ถ้าเขากลับมาจะเปิดตะเกียงให้เขาเห็นทางกลับบ้าน เธออาจจากไปนานแล้ว แต่แสงนั้นก็ยังส่องอยู่ เหมือนใจที่ยังรอ แม้ไม่มีใครกลับมาอีกเลย เพราะบางครั้ง รักแท้ไม่ได้ต้องการการพบกันอีกครั้ง แค่ได้รอก็เพียงพอแล้ว คืนวันพระที่ผ่านมา ชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงเรียกชื่อละเอียดอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่มีแสงตะเกียงลอยกลับมาอีกเลย ตอนเช้าพวกเขาพบว่าประตูบ้านที่ปิดตายมาหลายสิบปี เปิดแง้มไว้ ในภายในบ้านมีเพียงตะเกียงเก่าที่ดับสนิท บางคนเชื่อว่า เขาคนนั้นอาจกลับมาถึงแล้ว และแสงดวงนั้นก็ไม่จำเป็นต้องลอยกลับบ้านอีกต่อไป หรือบางที แสงนั้นได้กลับไปอยู่กับคนที่มันรอมาตลอดแล้วก็ได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้คุณพลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ